ตัวเอง
โครงการสานใจชาวพ้งไล้สู่ชุมชน โดยสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์พ้งไล้หลักเซียวเกาะ ร่วมกับศาลเจ้าพ่อเกาะช้าง และมูลนิธิป่อเต็กตึง แจกอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา ขนมและของเด็กเล่นจำนวน 350 ชุด ให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดคลองสนอำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด ท่ามกลางความดีใจของเด็กๆนักเรียนในพื้นที่ครับ เมื่อเวลา 11 นาฬิกา วันที่ 23 มกราคม 2559 นายกิจจาตันตการ นายกสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์ พร้อมด้วยนายชูชัย ลิมประเสริฐสุข อุปนายกสมาคม และคณะกรรมการ ร่วมกันทำพิธีมอบสิ่งของ อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา ของเด็กเล่นและขนม ให้กับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดคลองสน อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด โดยมีนางสาวเฟื่องฟ้า อภิบาลศรี ครูผู้สอนเป็นผู้รับมอบสิ่งของในครั้งนี้ นายกิจจาตันตการ นายกสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์กล่าวว่า สมาคมตราดพุทธสงเคราะห์พ้งไล้หลักเซียวเกาะ ร่วมกับศาลเจ้าพ่อเกาะช้าง และมูลนิธิป่อเต็กตึง จัดโครงการในครั้งนี้ขึ้น เพื่อช่วยเหลือสังคม โดยคณะกรรมการสมาคมช่วยการบริจาคเงินซื้อสิ่งของที่จำเป็นในการศึกษา และเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา จึงพิจารณาจัดซื้อเครื่องเขียน อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา มาให้กับเด็กๆในพื้นที่อำเภอเกาะช้างจำนวน 350 ชุด โดยคณะกรรมการสมาคมได้จัดกิจกรรมสันทนาการ เพื่อทำความคุ้นเคยกับเด็กๆ และให้เด็กนักเรียนกล้าแสดงออกในการทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีของรางวัลเช่น ตุ๊กตามาแจก สร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆเป็นอย่างมาก หลังเสร็จสิ้นพิธีรับประทานอาหารร่วมกัน โดยมีผู้ใหญ่ใจดี ร้านอาหารอายาลาซีฟู้ดเกาะช้าง ทำข้าวกล่องมาแจกเด็กๆและผู้มาร่วมงานให้กินฟรีอีกด้วยครับ
วัตถุประสงค์ก็เป็นโครงการของสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์เรานะครับที่วันนี้เราก็ถือเป็นโครงการแรกนะของโครงการนี้ของแล้วก็รวมกับปอเต็กตึงกรุงเทพมหานครนะแล้วก็ศาลเจ้าพ่อเกาะช้างแล้วก็ร่วมมาแจกอุปกรณ์ การศึกษาอุปกรณ์กีฬานะครับแล้วก็ สิ่งต่างๆแล้วก็อารยาซีฟู้ดเขาก็เอาอาหารมาเลี้ยงนะครับวันนี้เราก็ ต้อง ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันหลายวันกว่าจะจัดงานตรงนี้ได้นะครับ
ลานะครับรวมถึง ของแจกมากมายนะครับ แล้วก็ พิเศษสำหรับอาหารในมื้อเที่ยงนี้ด้วยนะครับขอบคุณ